จะคิดถึงแม่ค่ะ แม่ไม่ว่างเล่นด้วยเลยอ้อนอ้อน คิดถึงแม่เหรอลูกอืม อืมคิดถึงมากป่ะ ถึงมากป่ะ อืม มากเหรออืม <laughs> อยากเล่นด้วยไม่มีเพื่อนเล่นเหงา เหงาอ่ะ เหงา เหงาอ่ะ อืม คิดถึงเนาะ ไปจับแมงสาบมายังวันเนี้ย อืมจิ้งเหลน จิ้งจกตุ๊กแกวันนี้ได้ตัวอะไรมาบ้างไม่เห็นเอามาฝากเลยกินหมดแล้ววะอืม อืมกินหมดแล้วค่ะอืมอ้วนอันไหนอันไหน แง <laughs> จะงับตลอดเลยดื้อให้ดื้อ ดื้อป่ะไปอยู่วัดไหม อยู่วัดป่ะ ไม่เอาอ่ะหรือเอา อ่าอ่า <laughs> น้ำขังตัวเองทำไม อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด อยากไปอยู่วัดไหมคะ ใครสวยใครเป็นคนสวย งังงังงัง อ๋อ